เลยอ่ะ
โอ้ย
จ่ายให้คืนนี้เลย
พูดอะไรอ่ะ
ก็จ่ายให้คืนนี้ไงคุณเดี๋ยวทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อย
ยมเห็นไหม
แต่ว่าแม่ แม่พีทพ่อพีทชมบุ๋มนะ
ชมตอนไหน
บอกว่าแก้มบุ๋มมาหรือยังแก้มบุ๋มมาหรือยัง
มีคนบอกว่าพี่พิวหนักอยู่ ก็แบบหนูนั่งเองเออ
จะบอกว่าอย่างนี้ทุกคนวันนี้ราคาอันเนี้ยดีมากๆก่อนที่เราจะเข้าสู่การขายตัว
กินนม
พรีเซนเตอร์นู่นนี่ก่อนถึงจะเริ่มขายแต่ว่าอยากจะพูดว่าอันเนี้ยใครได้ไปคราวที่แล้วไหม
มีใครได้ไปคราวที่แล้วไหมคะ
มั่นใจว่าราคาในไลฟ์เราดีสุดคือทุกคนอ่ะต้องเคยใช้แน่นอนมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ซักผ้าขาวกับผ้าสีที่เอาไว้ขจัดคราบโดยเฉพาะทำปนกันแล้วก็คือใช้ได้ทั้งสีและผ้าขาวมันไม่กัดแต่ก่อนอ่ะถ้าใช้ของผ้าขาวไปกับผ้าสีมันจะกัดเป็นด่างๆเคยไหมตอนเด็กๆอ่ะ
ขอโทษจริงๆไม่ได้ซักผ้าเองเลยตั้งแต่เล็กจนโต มีหน้าที่ซื้อเข้าบ้านอย่างเดียว
ก็วันนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าเราจะได้กระปุกเนี้ยกระปุกเนี้ย ในราคา ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ
ประมาณสภาพ
ไฮยีนซักผ้า
ฮะ กี่แมว กี่มิลลิลิตร
ตัวนี้ กระปุกเหมือนที่เขาเรียกหนึ่งลิตรอ่ะ
อ่า
หนึ่งลิตรนะครับและราคาที่ทุกคนจะได้คือก็เป็นน้ำยาคือเป็นผลิตภัณฑ์ขจัดคราบบนผ้าซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันต้องแยกผ้าขาวกับผ้าสีแต่เดี๋ยวนี้มันใช้ปนกันได้เลยคือไม่ต้องกลัวว่าไอ้ที่ใช้กับผ้าขาวมาใช้กับผ้าสีแล้วมันจะด่าง และราคาห้าสิบบาทรอได้ตะกร้ามาก่อนนะทุกคนจะได้ราคานี้จริงๆและวันนี้วันนี้ถ้าใครซื้อครบสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ทุกคนจะได้หมีตัวนี้ไปด้วย
ไม่ไม่เขาเป็นช่วงเวลาปะ
แต่เป็นช่วงเวลาได้แค่ช่วงทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มก็คือไม่เกินสามทุ่มถ้าครบสามร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนควรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องอ่ะ
อ่า น้องติดกระเป๋าได้ด้วย
เป็นตัวเกาะกระเป๋า มีมีมือเกาะกระเป๋าได้
จริงๆ
น่ารักมาก และ
นี่
อ่ะลองลองค่ะอ่ะโชว์หน่อยแก้มบุ๋ม
สมมติ น้องไปกอดกระเป๋าต่างๆได้นี่
น่ารักมาก และไม่ใช่แค่นั้นค่ะสิ่งที่จะได้อีกอันหนึ่งคือ
อันนี้คือเวลาที่เราอ่ะไปซักผ้าใช่ไหมถุงแบบนี้จำเป็นมากๆเพราะว่านอกจากใส่เสื้อผ้าก็จะใส่พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเวลาไปซักผ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ไปซักผ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ทักไม่ได้ซักผ้าในบ้านอย่างเงี้ยแล้วไปแบบ ร้านไปตู้อะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวเอาหมีกรอบไป จะได้ไม่เหงา เอา
อ้าว น้องน่ารักมากนะครับน้องมีสามสี
มีสีเดียว
อ้าวมีสีเดียวเหรอครับ
ตัวอย่างมีสีเดียวค่ะแต่จริงๆค่ะสีแค่สามสี
น้องมีสามสีก็คือสิ่งที่ต่างของน้องคือสีเสื้อน้องนะครับจะมีทั้งหมดสามสี ถ้าคนซื้อสามเก้าเก้า ในบินเดียว คูณสามเนี่ยเขาได้สามตัวไหม
ไม่ปะ
ต้องแยก
ต้องแยกทุกคนครับ
ใช่ค่ะ
แยกออเดอร์
ขึ้นเป็นออเดอร์เลยเราให้แค่พันตัว
พันตัวมีแค่พันตัวน้องหมีมีแค่พันตัวและ
บุ๋มคือหนึ่งในนั้น
บุ๋มไม่ยังไงอ่ะแล้วผมจะครบสามสีไหม
แล้วมันทำยังไงอะ
บุ๋มก็ต้องซื้อสามเก้าเก้าสาม
แล้วถ้ามันสามไปบินมาแล้วมันได้สีเดียวกันน่ะ
หนูก็ต้องส่งมาเปลี่ยน ไม่คุยเล่นกันเลยเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะวันเนี้ย
ก็พีทก็บุ๋มตื่นสี่โมงคงคุยกับพีทได้ตอนหนูเพิ่งตื่นตอนสี่โมง แต่นัดช่างแต่งหน้าสี่โมงตื่นมาสัก สามโมงสี่สิบห้าสี่สิบสองพี่จุ๋มโทรมา
แล้ววันนี้ผมไม่รับโทรศัพท์เขาเขาส่งเมสเสจอะไรมาไม่รู้งงมาก
กระเป๋าดีเลอะดีมากรอบที่แล้วใช้ไปจ่ายตลาดโลดใช่ไหม
แล้วก็กระเป๋าเป็นเหมือนผ้ากระสอบทนมากใส่ของได้เยอะมากวันนี้แก้มบุ๋มเราไม่รับโทรศัพท์หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีถัดมาสิ่งที่เขาส่งมาคือไม่ดีเลยไม่รับโทรศัพท์เสียใจมากนอนร้องไห้ไปหมดแล้วตอนนี้เป็นซึมเศร้า
จริง
อาการตอนนี้ไม่ดีเลยไม่รับโทรศัพท์แก้มบุ๋มปรียดาทำไมทำแบบนี้ อะไรอะ เขียนมาแบบนี้เขียนนามสกุลมาด้วยไม่รับโทรศัพท์แก้มบุ๋มปรียดาสิทธาชัยทำไมทำแบบนี้ คืออะไรคะอารมณ์ดีนอนเยอะ ใช่ปะ
<laughs> ซึมเศร้าตอนนี้เป็นซึมเศร้าผู้ชายผู้ชายไม่รับโทรศัพท์
ทำไมอ่ะ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งถ้วนและโทรกลับภายใน
หนึ่งครั้งโทรนานด้วย
ครึ่งนาที
โทรนานด้วยแล้วบอกว่าปกติห้องน้ำยังรับโทรศัพท์ได้เลยฉี่ยังรับโทรศัพท์ได้เลยตอนนี้เป็นไรเอ่ยทำไมถึงรับโทรศัพท์ไม่ได้
รับไม่ทัน
มันเพี้ยนมากมันงงมากมันมันผิดแปลกมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
แล้วเขาโทรโทรกลับภายในเท่าไหร่นานมาก
นานมากเสียใจมากตอนนั้นนอนร้องไห้ไปหลายหยด
กี่ กี่วิ กี่วินาที
เยอะมาก สามสิบวิได้มันไม่ไหวอ่ะมันแย่
เออเขานอนร้องไห้ไปแปดรอบแล้วสามสิบวิเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิมคือแต่งงานปุ๊บพอจดทะเบียนคือไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ไม่เหมือนเดิม
ใช่ไหมสามสามสิบวิหนูขึ้นไปนอนหลับตาร้องไห้แปดครั้ง
อืม ร้องไห้หนักมากตอนนี้หมอนเปียกอยู่ยังตากอยู่เลยนะ
โอ้โหหนูเอง
หนูยังเด็กอยู่หนูอย่าฟังหนูปิดตาไว้ลูกหนูเป็นแค่หกขวบเท่านั้น
ทุกคน
น้องเป็นเด็กหกขวบอย่าฟัง
เอา ตอนนี้เราได้ทั้งหมดหกสิบสามแชร์เอางี้ ช่วยพิมพ์อะไรให้แบบคูณนิดนึงบอกว่าเราของหมดยังไฮยีนที่บ้านหมดหรือยัง
ถุง อย่าเอาน้องไว้ในถุงอย่างนี้น้องมีชีวิต
ไฮยีนที่บ้านหมดหรือยังครับ แบบพิมพ์ว่าหมด หรือว่าแบบเหลืออยู่หน่อยนึงหรืออะไรก็ได้เราจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันนิดหนึ่งนะครับ
มีปฏิสัมพันธ์
พอถ้ามีปฏิสัมพันธ์ช่วยแชร์ด้วยแล้วขึ้นคำพูดแบบคูณเยอะๆคูณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเปิดการมองเห็นนิดนึง
น้องเป็นเด็กแฝด
อ่าหมดแล้วค่ะ หมดแล้วหมดแล้ว น่ารักเนาะ
น้องเป็นแฝด
ทุกคนได้หนีไปก็คุ้มแล้วนะเอาจริงสามเก้าเก้าคือวันนี้ราคาไม่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าทุกอย่างถูกหมด และครบสามเก้าเก้ายังได้น้องหมีและถุงอะถุงกระสอบที่ปกติขายอะ ก็ต้องมีแบบแปดสิบร้อยหนึ่งอะ ไปด้วยอะ วันนี้คุ้มมากทุกคนอย่าลืมซอยบินสามเก้าเก้าเกินสามเก้าเก้าทีละหนึ่งบินให้ครบกี่บินก็ได้ตามจำนวนของที่จะซื้อนะเชื่อเถอะว่าคุ้ม อ้าวพรีเซนเตอร์เราพร้อมแล้ว ผมขอซาวที่พรีเซนเตอร์จะเข้าหน่อยครับ
เขามีซาว
เอ้า ธรรมชาติของเรา <laughs> น่ารักจัง วันนี้ลงดีไหม
หมดเร็วจังคืออะไรหรอ
ยังไม่ได้ขายเลยครับ
มีเต็มบ้านเลยเดี๋ยวจะซื้ออีก
ขอบคุณครับใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยได้ไหมตอนนี้เราได้กี่แชร์แล้วคะ
อ๋อลืม
เก้าสิบแชร์ขอหนึ่งร้อยห้าสิบแชร์ได้ไหมขอหนึ่งร้อยห้าสิบแชร์ได้ไหมแล้วก็
ใช่ปากกาใช้ดีมากล่าสุดอะเสือแต่งหน้าใช่ปะเสร็จแล้ว มาอะไรนะอายไลเนอร์ไปโดนกางเกงนางเอาไปเช็ดปุ๊บ
ออกเลย
ออก
ใช่